ความผูกพันมิเสื่อมคลาย สู่เป้าหมายที่รุ่งเรือง นายจิตรสุรโชติ สิงห์แก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ปูหลวง พุทธศักราช 2560 ถึง 2567 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 2 ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนวาวีวิทยาคม อำเภอแม่สวย พุทธศักราช 2541 ถึง 2542 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม อำเภอเวียงป่าเป้า พุทธศักราช 2542 ถึง 2551 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเมืองน้อย นิมมานเหมินทานุสรณ์ อำเภอเวียงป่าเป้า พุทธศักราช 2551 ถึง 2558 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการ โรงเรียนบ้านทุ่งพร้าว เพ็กกี้ฮิตค็อก อำเภอแม่สวย พุทธศักราช 2558 ถึง 2560 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการ โรงเรียนบ้านแม่ปูหลวง อำเภอเวียงป่าเป้า พุทธศักราช 2560 ถึง 2567 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดอยเวียงผาพิทยา อำเภอเวียงป่าเป้า พุทธศักราช 2567 ถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่ผู้อำนวยการจิตรสุรโชติ สิงห์แก้ว เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ปูหลวง ที่พัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน ส่งเสริมตั้งแต่ให้เป็นคนดีสู่สังคม ได้รับความร่วมมือจากชุมชนบ้านแม่ปูหลวง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่เข้มแข็ง ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง คณะครู และนักเรียน โดยมีผลงานด้านอาคารสถานที่ และด้านปัจจัยสนับสนุนต่างๆ ด้านงานวิชาการ เช่น ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมอักษรสีเรื่อง จะปาและนาโบ พุทธศักราช 2566 ให้โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับรางวัลเหรียญทอง นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ IFTE นวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาจังหวัดเชียงราย ประจำปี 2566 ทำให้เป็นผลงานที่เป็นที่ประจักษ์
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญา